โอ้ย เกินบรรยายจริงๆทุกคน
ทุกคนคะ 2-3 วันมานี้ทุกคนคงเห็นหน้าฟีด Facebook ของพี่รุ่งนะคะว่ามีการขายดิบขายดีจริงๆแล้วมันขายดีมาตั้งแต่พี่รุ่งเริ่มต้นทำแล้วนะคะทุกคนพี่รุ่งทำตัวนี้นะคะแชมพูสมุนไพร 4YL นะคะมันขายดีมากๆขายดีจริงๆขายดีจนแบบ ทุกคนที่ซื้อนะคะมาซื้อซ้ำอ่ะทุกคนตอนนี้พี่รุ่งนะพี่รุ่งไม่ได้แบบ จะโฆษณาชวนเชื่อแต่มันเกิดขึ้นจริงๆนะทุกคนพี่รุ่งเคยมาทำออนไลน์ก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าพี่รุ่งไม่มีประสบการณ์ทางด้านออกหน้ากล้องแบบนี้นะคะแล้ว ตั้งแต่เรามาทำตัวนี้นะทุกคนมันรู้สึกมันเหมือนการออกมาให้อ่ะออกมาให้สิ่งดีๆออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้คนแล้ว คนเขาก็เห็นนะว่าเราให้จริงๆเราให้จากการที่เราใช้จริงนะคะทุกคนนี่เห็นไหม นี่พี่ลุงแบบพยายามรวบผมให้มันตึงนะแต่นี่คือผมที่มันออกใหม่นะคะทุกคนเนี่ยผมออกใหม่มันเก็บไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่อันนี้เองมาจากคำว่าเก็บทรงไม่อยู่เข้าใจเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมันโผล่มาแบบเนี้ยเห็นไหมผมมันขึ้นมาใหม่เยอะมาก ไอ้ที่มันเคยหลุดร่วงไอ้ที่มันเคยไม่ขึ้นไม่งอกมันช้ามันงอขึ้นแบบหยิกๆฝอยๆอ่ะเราชอบถอนมันใช่ไหมมันก็เลยมีเป็นกระจุกแบบเนี้ย โอ้ย เกินบรรยายจริงๆทุกคนแล้วตอนนี้นะคะใครนะคะที่อยากจะ ทำธุรกิจออนไลน์นะคะมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนคะใครบอกว่าโควิดมันเป็นช่วงที่ขาลงพี่ลุงตั้งแต่พี่ลุงมาทำ แชมพูตัวนี้นะคะแชมพูสมุนไพร 4YL นะคะพี่ลุงอยู่ช่วงขาขึ้นค่ะตั้งแต่เดือนแรก ขึ้นมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนทุกคนว่ามันน่าทำไหม ทำไม่ยากถ้าใครยังไม่อยากลงทุนก็แค่เอารูปไปโพสต์แล้วคุณก็ได้ชุดหนึ่งก็ได้65 บาท แต่ว่า ถ้าใครที่อยากจะลงทุนนะ ก็อย่างต่ำสุดก็5ชุด5ชุดถ้าขายหมดก็ได้กำไร650 บาทโอ้ยขายง่ายมากทุกคน คือ ลองเอาไปใช้เถอะแล้วจะรู้ว่ามันดีจริง ทุกคนที่เป็นตัวแทนของพี่ลุงเกิดจากการเอาไปใช้โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันจะดีหรือว่าไม่ดี บางคนเอาไปใช้วันแรกวันที่2ออกมากลับมาเปิดบิลขายขายหมดเกลี้ยงเลยทุกคน มันเป็นอาชีพที่ ไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยอะ ลองมาทำดูนะ